บุคคลมีคุณสมบัติ
ผู้เจ้าบอกว่าการฆ่า
อย่างใดแน่
เป็นธรรมที่ไม่
เดี๋ยวถามอาจารย์เลยก็ได้ครับ ผมเดี๋ยวผมน่าจะหมดคำถาม
น่าปรารถนาไม่น่าพอใจแก่เธอใช่ไหม
เดี๋ยวนั่งรอ
มีใครอยากโดนฆ่าไหม ไม่อยาก แล้วถ้าเธอนำธรรมะที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจของเธอไปมอบให้กับคนอื่นคิดว่าคนอื่นจะพอใจไหม ไม่พอใจ การขโมยเป็นสิ่งที่น่าปรารถนามากน่าพอใจแก่เธอไหมถูกขโมยชอบไหมไม่ชอบ แต่ขโมยของคนอื่นแล้วชอบไหม นี่แหละ ใช่ไหมคนอื่นก็ไม่ชอบเหมือนกัน ธรรมใดที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจแก่เธอแล้วเธอจะพึงมอบธรรมนั้นแก่คนอื่นเหรอ ใช่ไหม นั้นศีลห้าเป็นธรรมะที่ไม่เบียดเบียน ในห้าข้อเนี่ย คือ เราไม่ชอบนะ ดังนั้นก็อย่ามอบการเบียดเบียนตรงนี้กับคนอื่น นะหลักการเดียวกันพระพุทธเจ้าไม่เคยเบียดเบียนเราเราก็อย่าเบียดเบียนพระพุทธเจ้า ก็คือทำตรงๆพระองค์สอนอย่างไรเราก็บอกพระองค์สอนอย่างนี้ ปริพาชกในครั้งพุทธกาลยังไม่อยากกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง บางครั้งเขาได้ยินมาว่า ได้ข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ย ทรงสอนว่าให้ให้ทานแก่สาวกตัวเองเท่านั้น หรือกับตัวเองเท่านั้น อย่าให้ทานกับคนอื่น พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่จริงเธอได้ยินได้ฟังมาผิด พระองค์บอกว่าพระองค์สอนว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกและตนเองก็เป็นการขุดรากตนเองด้วย แม้แต่ผู้ใดเทเศษน้ำล้างหม้อลงในน้ำโสโครกด้วยหวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญไฉนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน